วิธีขอ statement จากธนาคารกรุงเทพหรือบัวหลวงทำตามได้เลยจ้า
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าธนาคารกรุงเทพเนี่ยไม่สามารถขอ statement ผ่านแอปบัวหลวงได้ ต้องไปขอ statement ที่หน้าเว็บไซต์เท่านั้น ซึ่งสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โดยให้เราเนี่ยเข้าสู่ระบบก่อน และจากนั้นก็เลือกบัญชีที่จะขอ statement แล้วก็กำหนดวันเดือนปีที่ต้องการขอกดตกลง เมื่อ statement เราขึ้นมาแล้วเนี่ยให้เรากดพิมพ์เนี่ยเราก็จะได้ PDF ออกมานั่นเอง แล้วเราก็โหลด PDF เนี่ยออกมาใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ แต่ต้องบอกนิดนึงว่า statement ของธนาคารกรุงเทพเนี่ยยื่นขอวงเงินจากระบบอัตโนมัติไม่ได้นะ พวกฟินิกเงินทันเดอร์พวกนี้เป็นระบบอัตโนมัติ ธนาคารกรุงเทพเนี่ยไม่สามารถยื่นได้นะครับ ถ้าจะขอสินเชื่อหรือเงินกู้เนี่ยจะต้องขอในบริษัทที่เขาสามารถยื่นรายได้และทวี 50 เนี่ย เพราะบริษัทกลุ่มนี้เขาจะมีพนักงานเนี่ยที่มาสแกนเอกสารเอง ก็สำหรับธนาคารอื่นๆนะครับที่ต้องการขอ statement เนี่ยก็ลองไปดูใน playlist ได้เลยนะครับ ก็พยายามทำให้มันมีหลายธนาคารมากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้เลยนะครับ จะพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย